สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel นะครับสำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการลบรหัสผ่านในส่วนของบัญชี Facebook นะครับที่ถูกบันทึกไว้ใน Google กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของมือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านเข้าไปยังในส่วนของมือถือนะครับ แล้วเข้าไปยังในส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันได้เลยครับ เมื่อเข้าแอปพลิเคชัน Google กันแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปให้เราทำการคลิกไปยังในส่วนของเออช่องค้นหา ในแอปพลิเคชัน Google กันได้เลยครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการ พิมพ์ คำว่า เครื่องมือจัดการรหัสผ่าน Google นะครับ ในช่องค้นหากันได้เลยครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการค้นหานะครับ เมื่อหลังจากนั้นเราก็จะได้ผลลัพธ์ในการค้นหากันนะครับ ก็เมื่อได้ผลลัพธ์แล้วให้เราทำการไปยังในส่วนของลิงก์ลิงก์แรกนะครับที่ขึ้นมานะครับ ที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่าน Google ก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าของการจัดการรหัสผ่าน Google กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลื่อนลงไปทางด้านล่างๆนะครับ เพื่อหาในส่วนของลิงก์ Facebook กันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการยืนยันตัวตนนะครับ ว่าเราเป็นเจ้าของเครื่องจริงไหมครับก็ให้ทำการเลือกไปที่ในส่วนของ ดำเนินการต่อเพื่อใช้ล็อกอินหน้าจอมือถือเข้าเครื่องกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะมี pop-up สอบถามเรามาอีกหนึ่งรอบนะครับ เมื่อเราต้องการที่ใช้ในส่วนของล็อกอินหน้าหน้าจอมือถือเพื่อที่จะเข้าไปดูในส่วนของรหัสเฟซนะครับ ก็ให้ทำการ คลิกไปที่ใช้ล็อกอินหน้าจอตามที่ลูกศรชี้กันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัส ล็อกอินหน้าจอเข้าเครื่องกันนะครับ ก็ให้ทำการใส่รหัสล็อกอินหน้าจอเข้าเครื่องกันไปได้เลยครับ เมื่อเราใส่รหัสล็อกอินหน้าจอกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าของการจัดการรหัสผ่าน Google ของ Facebook กันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของ Facebook ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ทำการคลิกลบ กันไปได้เลยครับ เมื่อคลิกลบแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ สอบถามเรามาอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่าเราแน่ใจที่จะต้องการลบอยู่หรือไม่นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะแน่ถ้าเราแน่ใจที่จะลบนะครับ ก็ให้ทำการคลิกลบกันไปได้เลยครับ เมื่อเราคลิกลบกันแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในหน้าของการจัดการรหัสผ่าน Google กันนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเรามาถึงในส่วนของหน้านี้แล้วนะครับ ก็แสดงว่าก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ การลบในส่วนของรหัสผ่านบัญชี Facebook ก็ เรียบร้อยนะครับ ก็ สำหรับในคลิปนี้คลิปในวิธีการลบรหัสผ่านบัญชี Facebook นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ